คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนพูดเพียงไม่กี่ประโยค แต่เรากลับรู้สึกคล้อยตามโดยไม่ทันรู้ตัว ทั้งที่เขาไม่ได้ยกเหตุผลมากมาย ไม่ได้บังคับ ไม่ได้ขอร้อง แต่เรากลับอยากทำตามอย่างเต็มใจ นี่แหละครับคือ ศิลปะแห่งการพูดโน้มน้าวใจ ที่ไม่ใช่แค่การใช้คำพูดสวยหรู แต่เป็นการสร้างบรรยากาศ ความเชื่อมโยง และความรู้สึกที่ทำให้คนฟังเปิดใจเอง เรื่องเล่า จากร้านกาแฟเล็กๆของเพื่อนผมเอง ผมมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อพีท เขาเปิดร้านกาแฟเล็กๆ แถวออฟฟิศ ตอนแรกขายแทบไม่ได้เลย ลูกค้าผ่านไปมาแต่ไม่ค่อยแวะ แต่สิ่งที่ผมประหลาดใจก็คือ เพียงแค่สามเดือน ร้านกาแฟของพีทกลับกลายเป็นร้านยอดนิยม คนต่อคิวแน่นทุกเช้า ผมเลยถามว่าเขาทำยังไง พีทยิ้มและตอบง่ายๆว่า ผมไม่ได้ขายกาแฟ ผมขายความรู้สึกดีๆตอนเช้า สิ่งที่พีททำไม่ไม่ใช่แค่ชงกาแฟและส่งให้ แต่ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามา เขาจะพูดประมาณว่า วันนี้ดูสดใสจัง กาแฟสักแก้วจะยิ่งเติมพลังให้แน่นอนครับ เมื่อวานคุณบอกว่างานยุ่งใช่ไหมครับ ลองลาเต้ร้อนดูนะ จะช่วยให้โฟกัสได้ดีขึ้น ฟังดูเหมือนแค่ทักทายธรรมดาธรรมดา แต่จริงๆแล้วคือการเชื่อมโยงกาแฟเข้ากับความรู้สึกและความต้องการของลูกค้า โดยที่ลูกค้าเองไม่ทันรู้ตัวว่าโดนโน้มน้าวให้ซื้อแล้ว ศาสตร์ของการโน้มน้าวแบบนุ่มนวล การพูดโน้มน้าวใจแบบที่คนฟังไม่ทันรู้ตัว แตกต่างจากการขายตรงหรือการบังคับชัดๆ เพราะมันอาศัย สามองค์ประกอบหลัก คือ หนึ่ง การฟังมากกว่าพูด คนที่โน้มน้าวเก่งมักฟังเก่งก่อน เขาจะสังเกตคำพูด น้ำเสียง หรือแม้แต่สีหน้าของอีกฝ่าย จากนั้นจึงเลือกคำที่ตอบโจทย์ความรู้สึกตรงนั้นพอดี สอง เชื่อมโยงกับความต้องการลึกๆของคนฟัง คนเรามักตัดสินใจจากความรู้สึก ไม่ใช่เหตุผล ดังนั้นการพูดที่แตะใจ เช่น ทำให้คุณมั่นใจขึ้น หรือช่วยให้สบายขึ้น จะมีพลังมากกว่าการอธิบายข้อมูลยืดยาว สาม ใช้ภาษาง่ายๆ และเป็นมิตร คำพูดโน้มน้าวที่ดีไม่จำเป็นต้องวิชาการหรือหรูหรา แต่ต้องฟังแล้วรู้สึกเป็นธรรมชาติ จนคนไม่รู้สึกว่ากำลังถูกจูงใจ เทคนิคการพูดโน้มน้าวแบบแนบเนียน หนึ่ง พูดให้เหมือนเล่าเรื่อง เรื่องราวดึงดูดคนมากกว่าตัวเลข เช่น แทนที่จะบอกว่าสินค้านี้ช่วยประหยัดไฟ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองเล่าแบบ มีลูกค้าคนหนึ่งเล่าว่า หลังเปลี่ยนมาใช้รุ่นนี้ ค่าไฟลดลงจนเอาเงินไปเลี้ยงลูกเที่ยวทะเลได้ ทั้งครอบครัว ทันทีที่เป็นเรื่องเล่า คนจะจดจำและคล้อยตามง่ายขึ้น สอง ใช้คำถามมากกว่าคำสั่ง สมมติคุณอยากชวนเพื่อนไปฟิตเนส แทนที่จะพูดว่าไปออกกำลังกายกันเถอะ ซึ่งฟังดูเหมือนสั่ง ลองพูดว่าช่วงนี้อยากลองออกกำลังกายไหม เผื่อช่วยให้สดชื่นขึ้นนะ คำถามเปิด ทำให้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนเลือกเอง ทั้งที่จริงๆคุณคือคนชี้นำ สาม เน้นอารมณ์มากกว่าข้อมูล ข้อมูลทำให้เข้าใจ แต่ความรู้สึกทำให้ตัดสินใจ เช่น เวลาขายบ้าน ถ้าอธิบายว่าพื้นที่ สี่สิบ ตารางวาสามห้องนอน นั่นคือข้อมูล แต่ถ้าพูดว่าลองจินตนาการถึงเช้าวันเสาร์ที่คุณตื่นขึ้นมา เจอวิวสวนเล็กๆของครอบครัว นี่คืออารมณ์ และอารมณ์นี่แหละที่ผลักดันให้คนตัดสินใจ สี่ใช้คำที่ทำให้เห็นภาพ แทนที่จะพูดว่าสินค้านี้ดีมาก ซึ่งกว้างเกินไป ลองพูดว่าพอใช้ไปแค่เจ็ดวันผิวคุณจะนุ่มเหมือนตอนอายุสิบแปดอีกครั้ง ภาพที่ชัดเจนจะฝังในใจคนฟังได้ดีกว่าคำชมลอยๆ ห้า จบด้วยทางเลือกที่ง่าย คนส่วนใหญ่ไม่ชอบถูกบังคับ แต่ชอบเลือก เช่น เวลาขายของแทนที่จะถามว่าจะซื้อไหม ลองพูดว่าอยากได้แบบแพ็คเล็ก ลองดูก่อน หรือเอาแพ็คใหญ่ที่คุ้มกว่าดีครับ นี่คือการโน้มน้าวแบบนุ่มนวลที่คนฟังรู้สึกว่าเป็นการตัดสินใจของตัวเอง ผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักขายที่ไม่ขายมาเล่าให้ฟังนะครับ เอ่อ ผมเคยเจอชายคนหนึ่งทำงานขายรถยนต์ สิ่งที่แปลกคือเวลาเราไปคุย เขาแทบไม่พูดเรื่องโปรโมชั่นหรือสเปครถเลย แต่เขาจะถามว่าคุณขับรถไปทำงานไกลไหมครับ ปกติชอบไปเที่ยวกับครอบครัวไหม แล้วเขาก็เล่าเรื่องลูกค้าที่ซื้อรถรุ่นเดียวกันว่า มีครอบครัวหนึ่งซื้อรุ่นนี้เพราะประหยัดน้ำมัน เวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดไม่เปลืองเลย สุดท้าย แม้เขาไม่เคยพูดคำว่าซื้อเลย แต่ลูกค้าส่วนใหญ่กลับตัดสินใจซื้อ เพราะเขาเชื่อมโยงรถเข้ากับชีวิตจริงและความสุขของผู้ฟังโดยตรง ทำไมการพูดโน้มน้าวแบบแนบเนียนถึงได้ผล หนึ่ง เพราะมันไม่รู้สึกว่าถูกบังคับ คนเรามีเกราะป้องกันเวลาโดนขายตรง แต่ถ้าคำพูดมาในรูปแบบเล่าเรื่องหรือคำถาม คนจะเปิดใจฟังโดยไม่ตั้งกำแพง สอง เพราะมันแตะใจมากกว่า แตะสมอง สมองอาจจะค้าน แต่หัวใจถ้าโดนแตะเมื่อไหร่ การตัดสินใจมักเกิดขึ้นทันที สาม เพราะมันทำให้คนรู้สึกเป็นเจ้าของการเลือก การโน้มน้าวที่ดี ไม่ใช่ทำให้เขารู้สึกว่าถูกบังคับ แต่ทำให้เขารู้สึกว่านี่คือการตัดสินใจของฉันเอง สรุปคือศิลปะของการพูดโน้มน้าวใจ โดยที่คนฟังไม่ทันรู้ตัว ไม่ใช่การใช้กลยุทธ์ซับซ้อนหรือคำพูดสวยหรู แต่คือการฟังให้มาก เชื่อมโยงให้ตรงใจ และเล่าอย่างเป็นธรรมชาติ จำไว้ว่า คนเราไม่ได้เปลี่ยนความคิดเพราะเหตุผลที่ถูกต้องเสมอไป แต่เปลี่ยนเพราะความรู้สึกที่ใช่ ดังนั้น ครั้งหน้าที่คุณอยากให้ใครสักคนคล้อยตาม ลองไม่เร่งยัดเยียดข้อมูล แต่ค่อยๆเล่าเรื่องที่ทำให้เขาเห็นภาพ สัมผัสความรู้สึก แล้วปล่อยให้เขาเลือกเอง คุณจะพบว่าพลังของการโน้มน้าวแบบแนบเนียนนี้ ทรงพลังยิ่งกว่าที่คิด ดูจบคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดการพัฒนาตัวเองดีๆ จากเราด้วยนะครับ ต่อไปอยากให้พวกเราทำคลิปการพัฒนาตัวเองด้านไหน คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยครับ